ผู้หญิงอย่างเราถ้าเรื่องขนมน่ะเหรอ ขอให้บอกกินได้ทั้งวัน แต่ก็ห่วงสวยนะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ เวลบีขนมอวกาศ อร่อยคงคุณค่าผลไม้แท้ สนุกได้สาระเต็มเต็มคำ เวลบีอร่อยแบบนี้ลองเลย
อ้าวอ๋อถ่ายแล้วครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวขอโทษทีครับช่วงนี้พอดีติด Twitter ครับผมอ่ะเดี๋ยวสวัสดีกันก่อนเลยสวัสดีครับผมแก๊ปนะครับ
ดึกแล้ว ก็ยังไม่เข้านอน ตีสอง
ก็พบกับรายการ Take A Cup เช่นเคยนะฮะวันนี้ครับเรียกได้ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองค่อนข้างเริ่มที่จะนะฮะวุ่นวายแล้วนะครับมีการ อะไรมากมายนั่นตายดังเลยฮะเห็นไหมวุ่นวายมากตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันหลบออกมาฮะแถวแถวตอนนี้อยู่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านั่นเองนะครับผมด้านหลังของผมนะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้ ออกจากใจกลางเมืองมาเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปตรงแถวถนนราชพฤกษ์นะฮะเป็นถนนเส้นที่เรียกได้ว่าเพิ่งเกิดมาไม่นานแล้วก็มีร้านอะไรเรียงรายมากมายเลยทีเดียวร้านน่านั่งของเราในวันนี้ครับ หรือจะไปหน้ายืนหน้าทำอะไรก็ได้ เราจะไปกันนะฮะวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันเพราะว่าทราบมาว่าแขกรับเชิญชอบไปร้านนี้มากๆนะครับ แอบทราบมานะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมนะฮะ Gabby is happy มากๆนะฮะ อยากจะให้ everybody is happy too นะครับ so เดี๋ยว let's go กันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับผม THINK Cafe ครับ
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ฉันหยิบแฮมเป็นแผ่นที่หก ฉันยังคงห้ามใจ เก็บไว้ แล้วก็ไปห้อง
เฮ้ครับผมมาแล้วครับ และนี่ก็คือ The Block at ราชพฤกษ์นะฮะ ซึ่งเรามาถึงกันแล้วตรงนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรรับเชิญในวันนี้ครับผม นะฮะ ไม่พูดจาอะไรกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ไม่ใช่นะฮะ เอาเป็นว่าเราจะหาพิธีกรรับเชิญตัวจริงนะครับ โดยการทวีตหานะครับผมอ่ะมาเลยนะครับ สวัสดีจ้า นะฮะไปแล้วครับ mention เรียบร้อย รอการตอบรับสักครู่นะครับ ด้วยเทคโนโลยี 8G ของเรานะฮะแล้วที่นี่ครับ Think Cafe ครับ Think เนี่ยแปลว่าคิดนะฮะส่วนคิดเนี่ยแปลว่าเด็กว้าย อ่ะ มาแล้วครับมือถือเด้งฮะ ดูดวงฟรี 10 วันจะบ้าหรือไงไม่รอแล้วดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเวลารายการจะหมด ผมทำเขาเสียเวลามามากแล้ว เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยฮะ อ้าวจุน
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าวถ้าอย่างนี้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมกันเลยฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จูนจูนค่ะ
ครับผมอ่ะโอเคนี่แก๊ปนะครับแล้วก็จูนจูนครับที่นี่ครับ Think Cafe
ใช่ค่ะ
อ่ะ วันนี้บอกเลยว่าร้านนี้มาบ่อยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน อร่อยด้วย
งี้แสดงว่าก็แบบต้องมีเมนูประจำเลยดิ
ถูกต้อง สั่งเลยไหม
เอา
โอเค งั้นเดี๋ยวเอาเป็น teddy cake
ครับ
ไหมแล้วก็ cheddar cheese cotton
อ่ะ
แล้วก็ช็อกโกแลต pot ส่วนเครื่องดื่มเอาเป็น Think Signature ช็อกโกแลต
โอ้ยหูเด็ดเลยช็อกโกแลต
อ่าชอบใช่ป่ะ
หูฟังแค่ชื่อนี่แบบอยากกินแล้วตอนนี้งี้ไปนั่งรอเลยเดี๋ยวไปกินนะ
อ๋อ แต่ว่าที่เนี่ยเขาเป็นแบบ self-service
เอาเด๋อเลย
เออต้องบริการตัวเองนิดนึงนิดนึง
รอเดี๋ยวรอรับแล้วเดินไปใช่ไหมโอ่
ใช
เค โอ้โหเด๋อเลยไม่น่า เรียกได้ว่าเห็นแล้วน่ากินมากเลย
อ่ะฮะ
โอ้งี้กินเลยดีกว่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ฮะ ทำไมอ่ะ
ก่อนที่จะกินเนี่ยเราต้องมาอธิบายก่อนว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง
อ๋อแบบสรรพคุณ
ถูกต้อง
ได้เลยได้เลย
มาดูอย่างแรกเลยนี้เป็น cheddar cheese cotton
อ่า
ก็จะเป็นแบบว่า soft cheesecake นุ่มๆอะไรอย่างนี้ที่เนี่ยเขาจะมีท็อปปิ้งมาให้5ซอสแต่ว่าที่เลือกมาให้นะก็จะเป็นซอสส้ม
โอ้โห อ่า อ๋ออันนี้คือซอสส้มทำไมเอาซอสส้มอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง มันเป็น signature ของร้านเราก็ต้องลองสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหม
อ๋อ เอ
อ่าฮะต่อมาอันนี้เป็น
มา
teddy cake
อืม
เห็นไอ้น้องหมีนี่ป่ะจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบมูสช็อกโกแลตเป็น
เห็นเห็นเห็น
dark chocolate แต่ว่าข้างในก็จะมีเนื้อเค้กด้วย
อ่า อ๋อ
อือหือ
เฮ้ยงี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมฮะขอชิมเลยได้ไหม
ได้ได้ได้เอาเลย
มาเลยมา โอ้มีไอติมด้วย
เฮ้ยสงสารหมีอ่ะ
ไม่กล้ากินเลยนะ โอ้ย โหนี่ฮะโอ้โหข้างในเอ้ยนี่ไงมันเหมือนเป็นเนื้อมูสเนื้อ่
ใช
มา อือหือ
อร่อยปะ
โอ้ยนุ่มลิ้นมากครับ เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยจริง
อ่า
เอากินไอติมไปด้วย
ใช่มีเสิร์ฟพร้อมไอติมด้วย
อือหือ
แล้วก็สตรอเบอรี่
เรียกได้ว่า
สดๆยังไม่หมดนี่
จริง
อันนี้เราชอบมาก
อะไรเนี่ย
อันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าช็อกโกแลต pot ช็อกโกแลต pot ก็คือตามชื่อเลย
ฮะ
มันจะเป็น dark chocolate ใช่ปะแล้วข้างบนก็จะราดด้วยช็อกโกแลตครีมมันจะแบบกรุบกรุบกรอบๆข้างบนอะไรอย่างเงี้ยมีโรย
อือหือ เฮ้ย ขออนุญาตอีกสักรอบหนึ่งครับอันนี้ทนไม่ไหวจริงๆ
ๆ <laughs> ไม่ต้องขออนุญาตแล้วล่ะกินเลยเถอะ
<laughs> กรอบๆเลยข้างบน
ที่เห็นข้างๆใช่ป่ะเขาจะเสิร์ฟพร้อมมากับพุดดิ้งชาไทยแล้วก็เค้กเออไม่ใช่เป็นไอติมวานิลา
อ่า อือหือเฮ้ย
อืมลองกินด้วยกันลองกินด้วยกัน
เฮ้ยจริงกรอบจริง
ใช่ไหม
จริงฮะท่านผู้ชมเรียกว่าพลาดไม่ได้
แล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มด้วย อันนี้เป็นแบบโด่งดังมาก ก็คือเป็น signature ของร้านเหมือนกันเป็นติ้งช็อกโกแลต
เดี๋ยวบอกว่า ติ๊งอะไรนะ
signature
อือหือ
ชิมชิม อร่อยปะ
ช็อกโกแลตเข้มมากฮะคือ
ใช่
มันไม่ได้เหมือนแบบ
ไม่เหมือนที่อื่นอืม <laughs> ก็ใช่สิ
ไมโลโอวัลตินอะไรอย่างนี้ช็อกโกแลตเลย ช็อกโกแลตเลย
ช็อกโกแลต pure ๆใช่คนนี้เขาทำแบบ homemade
homemade
ใช
อันนี้คือ
่
homemade ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ก็เลยอร่อยไงแบบมีคุณค่า
โอ้แล้วแบบไอ้โต๊ะเก้าอี้อะไรข้างหน้าที่
ตั้งใจทำทุกอย่าง
homemade หมดเลยไหม
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้นี่ไอ้ถังแยมสตรอเบอรี่อะไรเนี่ย
<laughs> ไม่แน่นะต้องถามพี่เจ้าของร้าน
อ๋อต้องถามเจ้าของร้านอย่างนี้เดี๋ยวเชิญมาคุยเลยดีกว่าไหม
ใช่ เอาเลย
โอเคครับงั้นขอเรียนเชิญเจ้าของร้านเลยครับผม เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่แนะนำตัวกับกล้องเลยครับ
ได้ครับชื่ออภิชาติวงศ์กิติกำจรครับเป็นเจ้าของร้าน THINK Cafe ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ก่อนอื่นผมขอถามพี่ก่อนเลยฮะ
ได้ครับ
คือเมื่อกี้มีหลายเมนูมากเลยทั้ง teddy cake แล้วก็หลายอันซึ่งผมอย่าง
ครับ
teddy cake มันน่ารักมากมันเป็นหมีเลยมีการปรับปรุงเมนูอะไรไหมครับหรือว่ามาตั้งแต่ต้นเลย
ครับ คือตัว Teddy Cake เนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ตอนเปิดร้านนี้นะครับเพราะว่าเรา พอเรา ย้ายร้านมาเนี่ยพอคอนเซปต์ร้านเราใช้คำว่า Think Cafe ซึ่งคำว่า Think Cafe เนี่ยมันมาจากหลายๆอย่างคือตั้งแต่เริ่มคิดในการออกแบบร้านตกแต่งร้านจนมาถึงขนมของที่เราจะขายในร้าน
ฮะ
ซึ่ง อย่าง Teddy Cake เนี่ยถามว่ามันคือเค้กอะไรมันคือเค้กช็อกโกแลต
ครับ
ซึ่งถ้าปกติเนี่ยเขาก็แค่ทำเป็นก้อนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเรามีไอเดียว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นแค่ก้อนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะมันควรจะมีอะไรที่เป็นไอเดียขึ้นมาซึ่ง
อ่าครับ อ่าฮะ อืม
เราก็พยายาม create ทุกอย่างให้มันลงตัวแล้วก็ออกมาด้วยความโชคดีด้วยครับที่แบบเราทำคือเราเป็น homemade bakery ซึ่ง
ครับ
เรามีสามารถที่จะใส่ไอเดียใส่อะไรลงไปได้เต็มที่
ครับ
ครับผม
ดีครับแล้วอย่างนี้รบกวนถามพี่ว่าเปิดร้านมานานหรือยังครับ
ถ้าเกิดร้าน Think Cafe เนี่ยเปิดมาได้ปีนิดๆปีกับ 2-3 เดือนครับ
อืมโหงี้ก็แบบเพิ่งยังใหม่ๆอยู่เลย
ใช่ครับใหม่มาก
อย่างนี้รบกวนสุดท้ายแล้วอยากให้พี่ฝากร้านนิดนึงครับสำหรับท่านผู้ชมที่เริ่มสนใจและอยากจะมาที่นี่ครับ
ได้ครับ ได้ครับก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะมาลองขนมอร่อยๆนะครับนั่งในบรรยากาศที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดเพราะว่าใครๆก็จะคิดว่าตู้คอนเทนเนอร์มันรู้สึกอึดอัดเราอยากให้มาลองดู
ฮะ
อยากมาลองนั่งดูว่าอ่ะอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์มันยังไงทานขนมชิมขนมบรรยากาศดีๆอะไรเงี้ย
ครับ
ลองแวะมาที่ Think Cafe ดู
ครับผมก็ตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์ใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับผม
เปิดปิดอะไรยังไงกี่โมง
เปิด10โมงเช้าครับปิด2ทุ่มครึ่งทุกวันครับผม
โอเคครับก็รับประกันครับเข้ามาบรรยากาศดีแล้วก็เบเกอรี่รสชาติเยี่ยมเลยนะฮะน้ำเครื่องดื่มก็น่าสนใจมากๆนะครับผมฝากกันไว้ครับวันนี้ THINK Cafe ครับนะฮะผมวันนี้ฮะผมจูนจูนแล้วก็พี่อภิชาติครับลากันไปก่อน Take A Cup นะครับพบกันอีกทีเทปหน้าอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ฝันว่าเราจะ คงได้เจอกัน สักวันหนึ่ง ในจินตนาการว่าเราได้คุยกันทั้งวันทั้งคืน ต่างก็หัวเราะเมื่อมองตากัน ได้แต่ยิ้มให้กันคุยกัน ใกล้กัน อยู่จนเช้า อืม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  แต่ถ้าในความจริง เราได้เจอกัน สักครั้งหนึ่ง อาจใจไม่ตรงกันไม่อยากคุยเรื่องเดียวกันฉันคงเศร้าใจ เราไม่อาจรู้ในความเป็นจริง เพียงแต่ยิ้มให้กันก็พอ ไม่ต้องตอบ
เอาละครับ Take A Cup เทปนี้นะฮะเรียกได้ว่าขอบคุณพิธีกรรับเชิญของเรามากๆเลยนะครับ
ค่ะ
จูนจูนครับผม
ยินดีค่ะ
อยากให้ฝากผลงานสักนิดหนึ่งครับ
ก็ภาพยนตร์เรื่อง Mary is Happy Mary is Happy ค่ะ ตอนนี้เหลือรอบเดียวแล้วที่ House ก็ฝากไปดูด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าออกแล้วก็อาจจะมี DVD <laughs> ฝากซื้อด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็มีอีกงานหนึงเป็น ad ของวาโก้ค่ะ เป็นฉายอยู่ใน YouTube ฝากติดตามด้วยค่ะ
โอเคครับผมอ่ะนะฮะวันนี้ลากันไปก่อน โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ